รสชาติจะออกหอมหวาน พี่น้องครับ ช่วงนี้ข้าวกำลังตั้งท้อง ข้าวกำลังสิออกฮวงครับ อ่ะ ลุงอ้วนจะพาพี่น้องมาเบิ่งว่าข้าวน้ำนมเป็นจั่งใด นี่พี่น้องเบิ่ง ข้าวน้ำนมมันคือข้าวกำลังตั้งท้องครับนี่ นี่แกะออกมาเลย นี่ครับ ข้าวน้ำนม อ่ะ รสชาติ ลุงอ้วนมาชิมให้เบิ่ง นี่ ข้าวน้ำนม หากินยากพี่น้อง แต่บ่มีคนนิยมกินหรอก <laughs> เอาไว้ให้มันออกฮวงนะครับ นี่ ข้าวน้ำนมครับ เป็นสิครับ รสชาติจะออกหอมหวาน หอมหวานขึ้นกินน้ำนมอยู่ครับ